สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องเปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอเบิล มอเตอร์ นะครับ อ่า มิตซูบิชิ เอเบิล มอเตอร์ นวนคร
สาขาใช่ สาขานวนครค่ะ
ใช่แล้ว ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้มีกิจกรรมพิเศษแล้วก็เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะฮะ เรามาได้ส่งมอบรถ Outlander PHEV คันแรกของโชว์รูมเลย
There's no time for regrets. I've been flying from town to town.
ต้องบอกว่ารถคันนี้นี่หรูที่สุดในโชว์รูมเราเลยนะฮะ เป็นรถไฟฟ้าไฮบริดปลั๊กอินที่ใหม่ที่สุดของ มิตซูบิชิเลยนะครับ โอ้เป็นไงฮะลองดูกันสวยไหม
ใช่ เดี๋ยว
น้องเปพาคุณผู้ชมไปดูเร็ว
เดี๋ยววันนี้เราก็จะสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปถาม แต่ตอนนี้ให้ลูกค้าได้ชื่นชมกับรถ
ใช่
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are
เป็นยังไงบ้างครับดู
บรรยากาศการส่งมอบรถของเรา
แล้วโอ้โห
ยิ่งใหญ่มีพ็อปพ็อปพ็อปจ้ะ
สวยงาม
<laughs> สวยงามเลยนะคะ ก็
เออ
ลูกค้านะคะมาออกกับเราที่นี่แล้วก็แบบนี้ทุกคันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
พี เอช อี วี อย่างเดียว Outlander อย่างเดียวนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อมิตซูนะคะ
ถูกต้องครับ
ของ Able สาขานวนครและอีก สาม สาขานะคะ
ออกรถมิตซูบิชิต้องไว้ใจเอเบิลนะครับ
เราก็
ให้เอเบิลเป็นคนช่วยดูแล
Able Motor ของเรานะคะ ถ้าอยากเจอโค้ชนัทนะคะ
เอเบิลนวนคร
แล้วเปมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเราอยู่โชว์รูมตลอดนะคะ
ยินดีให้บริการ
เปิดทำการ
ต้องครับ แปดโมงถึงหกโมงเย็น
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มไปเลยหนึ่งทุ่มไปเลย
หนึ่งทุ่มไปเลยโอ้โหมีโอทีให้เราเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวก็
โอเคครับ
ลองชมดูบรรยากาศอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ฮะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของลูกค้าที่มารับรถ Outlander วันนี้กันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกันบ้างพี่ครับทำไมถึงเลือกที่จะใช้รถ Outlander คันนี้แหละครับ
ก็ติดใจตอนที่มา test drive ครับ ติดใจเรื่องของสมรรถนะ
อืม
แล้วก็ช่วงล่างครับ ช่วงล่างดีมากครับ
อืมครับนี่คือความรู้สึกของลูกค้าที่เลือกใช้รถ Outlander คันนี้นะครับแล้วเป็นไงบ้างครับศูนย์บริการของเราบริการถูกใจไหมครับดีไหม
ดีดีมากเลยครับบริการประทับใจมากครับ
ครับ อันนี้นะครับก็คือความประทับใจของลูกค้าของเรานะฮะใครที่ต้องการที่จะออกรถกับทาง Mitsubishi นะครับเลือกเราครับ เอเบิล มอเตอร์ ฮะรับรองบริการถึงใจดูแลถึงที่แน่นอนครับผม
Tonight, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.